เอมูล่าเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของสารอาหารอยู่ 3 อย่าง แต่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือมันต้องผ่านกระบวนการและอัตราส่วนที่ถูกต้อง กราฟแต่ละเส้นแต่ละเส้นมันก็จะบอกความหมายนะครับว่าเป็นสีเหลืองเป็นเซซามินอย่างเดียว ถ้าเป็นรำข้าวอย่างเดียวก็เป็นสีม่วงนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นสีฟ้าก็เป็น PSP อย่างเดียวนะฮะแต่ที่ดีที่สุดคือสีแดงนะฮะที่ดีที่สุดคือสีแดงก็คือส่วนผสมของ
อืม
combination ซึ่งเป็นสูตรนะฮะอันนี้เราก็แกะแคปซูล เอมูล่าออกไปแล้วเอาไปสกัดแล้วก็เอาไปลองทำการทดลองใน การเลี้ยงเซลล์ที่เรียกว่าสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นพอภาพนี้เราจึงสรุปได้นะครับว่าผลจากการทดสอบเนี่ยเราพบว่าเอมูล่าสามารถกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ต้นกำเนิด ชนิด mesenchymal stem cell ได้ดีกว่ากลุ่มควบคุมก็คือพวกเซซามินอย่างเดียวหรือ rice bran อย่างเดียวหรือแป้งข้าวอย่างเดียวในปริมาณที่เทาๆกัน
ครั่บ
เราจึงได้ภาพนี้ออกมาแล้วก็ยืนยันกับสมาชิกทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะเรียนให้พวกเราทราบนะครับว่าสูตรนี้นะครับเรามีสิทธิบัตรคุ้มครองผลิตภัณฑ์
ครับ